Thấy magnific, thấy magnific. Nói chưa nè là Nó nè là Nó nè là Nói nè là สวยมากเลยค่ะแบบธรรมชาติสวยค่ะธรรมชาติฝรั่งเศสนี่ค่ะน้ำเซกัวเรลโลฮวนเนาะสิซ่าเชอรี่โอโลเซกมองสเปนละลิเบียลิเซียอ่าลิเซียคองใหญาอ่ะอุ้ยอ่าเด็กอีซี่อะเพต่พมันนี่อีซี่อพีหมดละอืม

Ah, oh, c'est quoi, cool, ça? Oh. oui. oui. Ça, c'est quoi, cool, ça? Ah, oui. Oh, oui, c'est. Wow, Lô! Ah, oh. Oh, wow. ho, wow. Ah, oh. Oh. มันน hey, oh. ีฟีดเฮ้มันนีฟีดเล่นเลยเลยื huh. hey, ha. at, nih, ha. ้อนี้มองตามสิซะเนี่ยค่ะน้ำธรรมชาตินี่ค่ะน้ำเลยลงจากภูเขาเลยอาบมากโอ้โหพ่อเดินค่ะลงจากธรรมชาติค่ะมากโอ้ คือตองกนอันค่ะยาเมพินีน้ำจำเลยชาดว้าวด,ดูเคคขยชลีเบบูกุยเอ่อเอ่อว้แกก็ชดบบูกุอ่ะอเฮ้ยอย่าบูกุชอดอนะอ่า กาแฟลิลิซังอุ้ยเดี๋ยวจูบไปทำซาเซสบะครับ <deriv. S 1>